สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำถึงวิธีการใส่หน้ากากอนามัย KF94 ที่ถูกต้องนะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดใครใส่ผิดติดโควิดแน่นอน
555INFINITY
ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดหนักอีกหนึ่งครั้งนะครับกับโอไมครอนเนาะเพราะฉะนั้นไม่ได้ดูผมอยู่นะครับใส่หน้ากากกันด้วยนะครับเดี๋ยวเชื้อโควิดจากผมจะแพร่ผ่านหน้าจอไปครับไม่ใช่ผมยังไม่ติดครับผมยังอยู่รอดปลอดภัยดีนะครับวิดีโอในวันนี้จะค่อนข้างจริงจังหน่อยครับจะไม่ได้ตลกเหมือนวิดีโอที่ผ่านมานะครับเพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญครับเกี่ยวกับโรคระบาดนะครับวันนี้ครับผมจะมาบอกถึงวิธีการใส่หน้าแกะใส่หน้ากึกเฮ้ยใส่หน้ากากถูกแล้ว แต่ไปก่อนหนึ่งมุกเบาๆเจอช่องว่างมันก็ห้ามใจที่จะไม่เล่นไม่ได้ครับ <laughs> มาสาระนะครับหน้ากาก KF94 ครับอาจจะใช้ดูก่อนละกันเผื่อบางคนไม่รู้จักนะครับมันจะเป็นหน้ากากแบบทรงอย่างนี้ เป็นทรงอย่างนี้ครับคือมันจะค่อนข้างมิดชิดใช่ไหมปิดข้างบนปิดหมดแล้วก็ปิดข้างล่างปิดแบบมิดชิดเลยอย่างนี้นะครับเนี่ยคือหน้ากาก KF94 ครับซึ่ง KF94 เนี่ยมันจะได้ผลดีกว่าที่เป็นกระดาษธรรมดาเปล่าๆสี่เหลี่ยมตรงๆแบบนั้นนะครับมันปิดมิดชิดครบรอบทุกด้านมากกว่าไงแต่ทีนี้ครับในการใช้งานจริงมีหลายๆคนยังใช้งานผิดวิธีอยู่ครับอันนี้ผมดูคุณหมอให้ความรู้มาอีกทีนะครับผมดูแล้วแบบเฮ้ยมันดีมากผมอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆนะครับวันนี้มี4ข้อด้วยกันครับที่คนมักจะทำผิดครับข้อที่1ครับคือหน้ากากนี้ใส่ได้ไม่เกิน8ชั่วโมงครับเหมือนพอเราแกะออกจากซองปุ๊บมันมีฤทธิ์ใช้งานอยู่ได้แค่8ชั่วโมงครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดเราใส่ไปข้างนอกทั้งวันเราควรจะต้องเตรียมไว้2หรือ3อันเป็นอย่างน้อยนะครับคือ8ชั่วโมง2อันก็16ชั่วโมงน่าจะเพียงพอต่อการอยู่ข้างนอก1วันนะครับแล้วก็สำรองอีกอันหนึ่งเผื่อบางทีเราพัดชิวหรืออะไรใส่อย่างนี้นะครับจำไว้นะครับหน้ากากนี้ใช้ได้ไม่เกิน8ชั่วโมงนะครับพอใกล้8ชั่วโมงก็รีบเปลี่ยนเป็นอันใหม่นะครับข้อที่2ครับการใส่ครับยังมีหลายคนที่ใส่หน้ากากแบบนี้ผิดวิธีอยู่นะครับสิ่งที่คนมักจะละเลยไปก็คือด้านใต้คางนี้ครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อนนะครับถ้าบางทีผมแบบไม่ได้จัดให้ดีแบบรีบๆใส่นะครับบางทีผมปุ๊บปุ๊บ ใส่ข้างบนปุ๊บอย่างนี้มัวแต่จัดข้างบนครับจัดข้างบนให้สวยงามปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ กดข้างบนอย่างนี้อะไรถูกต้องแล้วนะครับดูด้านล่างครับ เห็นไหม มันจะต้องมี มันควรจะต้องปิดทั้งบนและล่างครับซึ่งบางทีเรารีบใส่มันพับอยู่ครับนี่เราต้องเอามืองัดข้างล่างนี้ขึ้นมานี่ปึ๊บออกมาเห็นไหม ให้มันออกมางัดออกมาให้มันเปิดเต็มที่ครับอย่างนี้ มันก็จะปิดหมดเห็นไหมข้างบนก็ได้เลยนะครับเรากดตามรูปจมูกและรูปแก้มเรามันจะมีเป็นเหล็กแข็งๆอยู่แล้วครับแล้วก็กดตามรูปจมูกแล้วก็รูปแก้มเราปุ๊บนี่แค่นี้ก็จะมิดชิดเห็นไหมดูได้แต่ข้างบนเลยครับจมูกลงมาแก้มข้างข้างล่างเห็นไหม แบบนี้ครับมิดชิด 100% ครับและหลักสำคัญก็คือที่คางกับที่จมูกนี่แหละครับที่คนมักจะพลาดไปนะครับ3ครับเผื่อบางทีระหว่างวันปุ๊บเอ้ยเราอาจจะพักหายใจหรือว่าต้องถอดทำอะไรสักอย่างใช่ไหมครับเราถอดเสร็จครับไอ้เจ้าหน้ากากแบบเนี้ยมันจะแตกต่างกับหน้ากากธรรมดานิดนึงครับเมื่อเราถอดออกมาปุ๊บมันจะชอบมีจังหวะที่แบบนี่เหนือไหม บางทีเราอาจจะห้อยคอไว้หรือแบบวางไว้ใส่อะไรไปสักอย่างหนึ่งครับคือผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก่อนสมมติว่าหน้ากากที่เราใส่มาเนี่ยปุ๊บเราไปเผชิญกับโอไมครอนมามีเชื้อโควิดติดมาอยู่ที่หน้ากากของเราแต่ว่ามันไม่เข้าจมูกเราไม่โดนตัวเราไงมันติดที่หน้ากากใช่ไหมครับเวลาโดนมันก็รอบๆแหละทั่วแมสเลยทีนี้ครับเวลาเราพับเก็บครับปุ๊บ นี่เห็นไหมไอ้เจ้าเชื้อโรคที่ติดอยู่ข้างนอกเนี่ยครับมันก็จะมาโดนกับอีกด้านหนึ่งไงนั่นด้านบนด้านล่างก็ได้แล้วแต่ครับไม่ทับบนก็ทับล่างอย่างนี้นะปุ๊บแล้วนี้เวลาเราแบบเฮ้ยพอกินข้าวจะทำอะไรเสร็จปุ๊บเราเปิดมาใส่กลับเข้าไปครับปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับเชื้อโรคมันเข้ามาอยู่ข้างในแล้วมันก็อยู่ในตรงนี้หมดแล้วครับทีนี้เราใส่กลับเข้าไปนะครับมีฟืบ สูดเชื้อโรคเต็มๆครับรับโควิดแบบสบายใจเลยครับเนี่ยตรงนี้แหละคือข้อผิดพลาดที่หลายคนมักจะชอบทำกันอยู่นะครับเนี่ยนึกออกใช่ไหมอันนี้มันอยู่ด้านในใช่ไหมพอเราถอดปุ๊บนี่มันดันพับกลับอย่างนี้ โควิดที่อยู่ตรงนี้มาโดนในนี้เรียบร้อยครับนะแล้วเราก็ใส่เข้าไปปุ๊บสดชื่นไปนอนลงมาสนามเลย จำไว้นะครับว่าถ้าถอดพักอะไรก็ตามถ้ามันพับแบบนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับอย่าไปใช้แล้วนะครับอันนี้เสี่ยงแล้วนะและข้อที่4ครับความจริงแล้วเมื่อเราใช้เสร็จเราควรต้องห่อกระดาษทิชชู่1ชั้นก่อนนำไปทิ้งถังขยะนะครับข้อนี้หลายๆคนไม่ค่อยทำครับเพราะมองว่าเป็นเรื่องยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วมันเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมที่ทุกคนควรจะต้องทำนะครับไม่ต้อง KF94 นะครับทุกหน้ากากครับเมื่อเราใช้เสร็จแล้วต้องการทิ้งยิ่งโดยเฉพาะข้างนอกนะครับให้เราพับให้ที่สุดพับแบบไหนก็ได้ครับแล้วห่อกระดาษทิชชู่1ชั้นก่อนนำไปทิ้งลงถังขยะนะครับมันจะมีส่วนช่วยในการลดการระบาดนิดนึงไม่มากเท่าไหร่แต่ก็นิดนึงก็ยังดีกว่าไม่ลดเลยนะครับมันเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับเป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคลด้วยถ้าทำได้แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับโอเคนี่นะครับก็คือทั้ง4ข้อของวิธีการใส่หน้ากากอนามัย KF94 ที่ถูกต้องนะครับทวนอีกครั้งนะครับห้ามใส่เกิน8ชั่วโมงใส่หน้ากากต้องปิดให้ดีครับทั้งจมูกและคางนี่ใส่ให้รอบๆนี่ใส่ให้มิดชิดแบบนี้เมื่อแกะออกมามันพับก็ทิ้งไปอย่าไปใช้มันและก่อนทิ้งลงถังขยะก็ห่อทิชชู่1ครั้งเท่านั้นเองนะครับโปรดแชร์วิดีโอนี้ออกไปให้ลูกให้หลานให้เพื่อนให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายให้น้าให้อาให้ลุงให้ป้าให้ทุกคนที่รู้จักไปดูนะครับเพื่อที่เราทุกคนจะได้ปลอดภัยจากโควิดโอไมครอนนะครับไหนไหนไหนดูวิดีโอนี้จบเพื่อนๆใช้ผิดวิธีกันอยู่หรือเปล่าถ้าผิดอยู่รีบแก้นะครับก่อนที่จะสายเกินไปนะนี่นะครับคือ how to และเป็นการเตือนภัยถึงการใส่หน้ากาก KF94 ที่ผิดวิธีนะครับที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับว่าใส่ผิดติดโควิดแน่นอนแต่ถ้าใส่ถูกก็ปลอดภัย 1,000,000% วิดีโอนี้มีเท่านี้เลยครับถ้าเพื่อนๆอยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆจากผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับเดี๋ยวผมขอตัวไปตลาดก่อนนะครับผมต้องใส่หน้ากากให้ดีก่อนนะครับต้องป้องกันตอนนี้มันระบาดหนักนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเช็คจมูกปั๊บปั๊บเช็คคางปั๊บ ปั๊บโอเคปลอดภัย 100% โอเคผมไปซื้อข้าวกินก่อนนะครับสวัสดีครับ มั่นใจแล้วเย้ลุย